เดี๋ยวนะ อ่ะถ่ายยัง
ผ่านแล้วค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Anti-Hero นะครับตัวจริงเลยสองคนนี้ใช่ไหม
คุณนึกว่าภาพนิ่ง
ภาพนิ่งพ่อมึงไอสัตว์เอ้
ผมก็นึกว่าถ่าย
เอามึง
ย
รูป
ด่าพ่อกูเหรอนี่พ่อกูนะเว้ย
เอานี่พ่อมึงเหรอแล้วกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงปู่กูแล้ว
เอาแล้วเนี่ย
พี่กู
พี่นะครับผมอยากถามพี่เก่งครับกับพี่เนนะครับเวลาสักนี่เจ็บไหม
จะบอกว่าเป็นคำถามที่เชยมากนะ
มันใครๆถามพี่อะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่
แต่ผมอยากสักไข่ยุงอ่ะ
สักรูปเลยนะ
ไข่ยุง
โหต้องคิดแบบนานอะไรอย่างงี้นะ
แค่นี้นะ
ก็
มัน
โตมาได้ถึงป่านนี้เนี่ยสอบถามพูด
ไม่แต่จริงนะทั้งตัวเขานะผมชอบอะไรสุดหรือป่ะ
อะไรครับ
น้ำตา
จริงเหรออันนี้มันคือหยดน้ำตาเหรอ
ใช่
ใช่มันเป็นเรื่องเศร้าถ้าจะให้เล่าอ่ะ
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราต้องจำไว้ตลอดชีวิต
มันต้องมีหยดน้ำตาใช่
พี่อาพับใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
บอกว่าชีวิตเศร้า
ใช่
เศร้า
ต้องมีอะไรที่แบบทำให้เศร้าอ่ะ
แล้วพี่เนทำไมเป็นสักจิ้งจกอยู่ตรงนี้ครับพี่ เนี่ยฮะ จิ้งจก
ไม่ใช่เว้ย
นี่ชื่อลูกชายผมครับ
อ้าวเหรอ อ๋อเหรอนั่นอะไรนะลูกชายโอ้จะแทง
ชื่อลูกชายผมครับ
ลูกชายชื่อจิ้งจกอ่ะ
กูอีกแล้ว
ชื่อฟาสครับ
อ๋อ ฟาสด้วย
ฟอสนี่นะครับ
รู้จักไอ้นี่เดี๋ยวไอ้พอล
ผมพอ Anti-Hero ครับ เด็กๆจำได้อยู่ก็พี่ๆเขาเนี่ยเป็น Anti-Hero ตัวจริงเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เหมือนพวกผมเนี่ย ต่อให้เป็นคนไม่ดีแต่เราก็พร้อมที่จะทำดีนะครับ
ใช่
รู้ไหมฮะเราคือ Anti-Hero เฮ้ยมึงถ่ายกูมั่งเนี่ยมึงถ่ายดิสองคนเนี่ยอะไรวะ
ถ่าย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 หมดเลย
ตาไม่มองแต่นี่อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยแม่งดู
เอ้า
กูไม่หมดแล้ว
โอ้โห
ก็เขาดังกว่านี่แหละ
เออใช่ใช่สิ
นี่เป็นพระเอกใช่ไหมเนี่ยนี่กูเป็นตัวร้ายใช่ไหมตอนเนี้ยกูเป็นตัวร้ายแล้ว
ใช่
มึงอะตัวเหี้ย
ไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยเลย
เออโอเคเจอกัน Anti-Hero ครับนี่สัญลักษณ์ใหม่ของเรา
นี่คือสัญลักษณ์อะไร
พี่ แค่
น้องสาว
เนี่ย น้องสาวครับ
อันนี้ไหนพี่ชายพี่ชาย
อันนี้พี่ชายครับเนี่ยพี่ชาย
พี่ชายน้องสาว
นี่น้องสาว สัญลักษณ์ใหม่นะ
เราได้จำไว้
ภาพนิ่ง